ดวงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีเมษในปักหลัง คุณจะต้องอดทนเหนื่อยในการรับมือกับเรื่องของการงาน การงานของคุณอาจจะต้องมีการเดินทางมากพอสมควร คุณอาจจะได้รับการโยกย้ายหรือต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่บ้างมากพอสมควร แต่การงานของคุณแม้ว่าจะสร้างปัญหาทำให้คุณปวดหัวได้มากเลยทีเดียวในช่วงนี้ หากคุณพยายามรับมือหรือตั้งสติให้ดี การงานที่มีปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่งคุณจะได้รับความเชื่อถือและได้รับเครดิตจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานในอนาคตได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีเมษในช่วงปักหลังนี้ การเงินของคุณก็ยังมีโอกาสที่จะต้องเสียไปกับสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอยู่บ้าง คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณลงทุนลงแรงคนอื่นมักไม่ค่อยเห็นค่าทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเสียเงินไปเปล่าๆ แต่ทั้งนี้การเงินของคุณก็จะได้จากในเรื่องของการลงมือลงแรงในการทำงาน ที่คุณได้ฝากฝีมือเอาไว้ทำให้คุณได้ลาภผลประโยชน์จากการงานที่ผ่านมาเป็นอย่างสูง หากงานใดที่คุณได้ลงมือลงแรงที่ผ่านมาเป็นระยะเวลานาน หรืองานที่ได้สำเร็จแล้วแต่รอที่จะเบิกกับลูกค้าอยู่ ในช่วงปักหลังนี้คุณก็จะได้รับเงิน หรือคุณก็จะประสบความสำเร็จทำให้งานจบได้ทำให้คุณสามารถมีการเงินจากเรื่องการงาน ให้กับคุณได้เข้ามามาก เป็นที่พออกพอใจสำหรับตัวคุณเองเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ในเรื่องของความรัก ดวงความรักชาวราศีเมษในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีปัญหากับเรื่องคู่ของคุณมากพอสมควร คุณจะมีความรู้สึกถึงความขัดแย้งหรือการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคู่ของคุณ แม้กระทั่งคนโสดก็อาจจะยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาหรือคนเข้ามาหาแล้วก็ยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจหรือสร้างปัญหาให้ ทั้งนี้ในช่วงนี้ก็อยากให้คุณได้อยู่เฉยๆนิ่งๆ อย่าเพิ่งใจร้อนหรือมีปากมีเสียงกับคู่ของคุณหรือคนที่เข้าหาคุณก็จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างมาก